สวัสดีครับ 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 สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ UTriedGamer ครับ สวัสดีจ้า วันนี้มา My Singing Monsters กันต่อนะครับ ผมอยู่ที่ Book of Monster นะ เกาะ Cold Island นะครับ เฮ้ย เสียงใครอะเสียงนักร้องหญิงนะครับ จ้า ตอนนี้ common อยู่ที่ 24/27 นะครับ rare 1นะ epic สู่ season 0นะครับ แล้วก็ costume นะครับ costume นี่อย่าไปนับเลยนะครับ <laughs> ตรงนี้ก็ ผมก็พยายามหาเก็บนี่อยู่นะ หาเก็บตัว rare ตัว epic ช่วงนี้ต้องบอกว่าการผสมติดตัว epic นี่ค่อนข้าง มาอย่าง มากมายก่ายกองนะครับเพื่อนๆ อ่ะวันนี้เรามีภารกิจรับน้องใหม่ที่เกาะโคนะครับ ทำขนมก่อน เอาพิซซ่าพอนะครับ เพื่อนๆน่าจะเห็นไข่แล้ว สีดำๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นไข่ของอะไรนะครับเพื่อนๆผมก็เพิ่งเคยผสมติดเหมือนกันนะสำหรับตอนนี้นะครับ ตัวโบกานี้ ส่ง ตัวนี้ผมก็เอาไว้แบบส่งไข่ อย่างเดียวเลยนะครับ
Tell me what you feel and tell me what you think. Is it cold outside? Is it cold out? Is it cold outside? Is it cold outside?
หาผสมเพื่อติดตัว rare ตัว epic นะครับ ต้องลองผสมดู ไม่ติดนะครับ
Nobody likes me. Everyone's afraid
ฟังเสียงนักร้องหญิงก่อนนะ
It's because I am weird.
ก็มีเพื่อนๆนะครับมาถามว่าทำไมผมถึงแบบ ปิดเสียงของน้องมอนสเตอร์ในเกาะนะครับ เพราะเวลารับน้องใหม่เดี๋ยวจะตีกันนะครับ เสียงจะตีกันนะ ผมจะเปิดไว้แค่บางเกาะนะครับ เกาะที่แบบเสียงแบบตีกันเยอะๆเนี่ย ผมก็จะปิดไว้นะครับ อ่ะไป ปิดเลย
Tell me what you think. Is it cold outside?
อ่ะ ลักษณะไข่เป็นไข่สีดำๆนะครับ แล้วก็มีเข่านะ 1 2 3 4นะครับ เขาใหญ่2 เขาเล็ก4นะครับอัปไป จัวเข้าไปดิ บึก เป็นตัวแลน้องแลโอ้ย หนามก็เต็มตัวเลยอะแล้วก็มี6ปีกนะครับเพื่อนๆตาสีเขียวนะ โอ้ยฟันแบบแหลมเปี้ยวเลยนะครับ เป็นแลนะครับ เป็นแลนะ แลค้างคาวนะครับ ว้าว ได้แล้ว แต่ผมส่งตัวน้องค้างคาวเนี่ย ตัวปกตินะครับ ไปแล้วสินะครับ ผมส่งไปที่ เกาะอื่นนะครับเอาไว้ผสมนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจัดที่จัดทางก่อน นี่ <laughs> น้องปุกปุยนี่ผมก็ไปยืน เด่นเป็นสง่าอยู่ตรงนี้เลยครับ เฮ้ย มานี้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  ชากาลาชาก้านะครับ อันนี้ไม่ต้องส่งไปแล้วเนาะนะครับ ผมป้อนเป็นเลเวล 4 ก่อนเลยละกันนะเพื่อนๆนะ อุ้ย ก็พอเวลาดูใกล้ๆนี่เขาจะมีแบบเป็นควันนะครับ สีดำๆนะเห็นไหมอยู่รอบตัวนะเพื่อนๆ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ ก็ร้องเหมือนเดิมครับโฮมชากาลาชาก้านะครับ ขอดูข้อมูลสักนิดนึงก่อนนะครับ น้องแรนะน้องแรของข่าวครับ 1,125,000 เหรียญนะครับ เป็นน้อง5เบ็ดนะ แรนะครับเป็นตัวแรนะครับ <coughs> ตัวปกติผมส่งไปที่เกาะ ethereal นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวล33นะครับ เพื่อนๆ นี่ อันนี้ผมส่งอะไรไปยังเลยผสมไปแล้วอ๋อไม่ติดนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันใกล้ๆแล้วกันนะครับ ต้องมีคู่ต้องมีอันนี้ได้ไหม เดี๋ยวหาตัวแบบร้องคู่ด้วยก่อนนะครับ อ่ะ เอาน้องซีเบ็ดอีกตัวหนึ่งแล้วกัน เปิดไว้สัก แค่สี่น้องพอแล้วนะครับ ร้องพร้อมกัน
Everyone's afraid of me. It's because I am weird.
<laughs> น้องปุกปุยนี่
Nobody likes me. Everyone's afraid of me.
<laughs>
It's because I'm so cold. Is it cold outside? Is it cold outside?
เอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆนะก็ลักษณะก็จะเป็นค้างคาว6ปีกนะครับตัวกลมๆเหมือนปลาปลากระเป้านะเพื่อนๆนะครับแล้วก็มีหนามๆเป็นเหมือนปลากระเป้าเหมือนปลาปลากระเป้ามากกว่าค้างคาวนะครับ แต่ลักษณะปีกเขาบินได้เนี่ยเราก็ต้องเรียกเป็นค้างคาวนะเพื่อนๆนะเป็นค้างคาวอ้วนละกันนะครับ ค้างคาวปลากระเป้าเหรอ <laughs> น้องปุกปุยนะครับ โอ้โห
Everyone's afraid of me.
โอ้ดู ก็ทำหน้าตาขึงขังด้วยนะเพื่อนๆนะ น่าจะรำคาญน้องปุกปุยอะผมว่านะ
Look at the stars in the big black ink.
พอเปิด
Tell me what you feel and tell me what you think.
ต้องบอกว่าพอ เปิด <coughs> น้องนักร้องนี่เขาก็จะร้อง
Is it cold outside?
ช้าหน่อยไหมครับเขาจะรอแบบรอจังหวะแบบจนกว่าน้องเขาจะหยุดร้องอ่ะ
Is it cold out?
เห็นไหม ร้องแล้วร้องแล้ว เอ้ย หนูก็จะไม่ร้องแล้วนะครับ มา UTriedGamer นะครับ My Singing Monster นะครับ พี่ยูเองนะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามพี่ยูเป็นกำลังใจให้การด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากๆเลย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับ My Singing Monster และเกมอื่นๆอีกมากมายก่ายกอง ขอบคุณเพื่อนๆมากๆครับ สวัสดีครับ
I am weird. Nobody likes me. Everyone's afraid of me. It's because I'm so cold. Is it cold outside? Is it cold outside?